วันนี้มาตัดผมครับมาตัดผมเสริมโหงวเฮ้งเสริมความหล่อทั้งพ่อทั้งลูก วันนี้มา ทั้งพ่อทั้งลูกทั้งลูกชายลูกชายหล่าแล้วก็ลูกสาวครับลูกสาวก็วันนี้ลูกสาวก็ จะไปงานลูกสาวก็ เป็นร้านประจำครับร้านประจำของลูกแอนและร้านประจำของพ่อของหมูนะครับคือร้านเดียวกัน มันเป็นว่าพอส่งไหนกันรอวะ
อืม
เอ็ม มาแวดหนวดออกให้น้องหน่อยเอ็ม <laughs> เอาไม่เอายังไงเถอะมีหนวดแล้วเหมือนคนแก่
ไม่เอา
<laughs>
แบบไม่ขึ้นเลยมีไหมครับ
ก็เนี่ยแวดแล้วก็จบเลยไง มันต้องแวดดูบ่เหรอ ปกติคันแวดพวกหนวดพวกอย่างนี้
แต่ถ้ารอบสองมันจะเป็นต่อใช่ไหมครับ
ไม่ได้โกนมันไม่ใช่โกน ไม่เสิร์นป่ะ
นี่ว่าเหมือนดูไปเลเซอร์ หน้านะ
จนได้เอาลูกไปซอยแต่งตัดผมให้เด็กน้อยอยู่โรงเรียนแต่กี้บ่อยกับอยู่น้ำพ่อเนาะตั้งแต่เปิดวงอยู่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์พุ่นน่ะ ครับ ก็เลยใช้บริการกันมาเรื่อยๆคันมามื้อใดคัน ร้านปิดเอ้ยศูนย์ว่าซั่นพ่อก็ได้ <laughs> มันคือมันจำเป็นต้องได้ตัดแต่แหมก็เลยโอ๊ยเขาต้องไปเสี่ยงโชคทางอื่นแล้วบัดนี้แต่สิออกมารูปแบบใดประมาณนี้
ก็ทรงเดิม
ก็เลยมาพ่อบอกว่าพ่อไปตัดทรงเดิม อยู่แฟชั่นอยู่แฟชั่นกรุงเทพก็เลยได้ทรงเดิมอีหลีเดิมตั้งแต่เป็นทหารอยู่พุ่นน่ะ <laughs> พ่อเล่นละครดีมากค่ะโอ้ยขอบคุณครับมื้อแลงอย่าลืมอีกเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อเอาของซั่นมื้อแลงต้องไล่หลังละครเลยหลังละครจบเนาะ ต้องมื้อแลงไม่มีพ่อบ่มื้อแลง บ้าน AB บ้าน AB ที่น่ารักไปดูให้กำลังใจมาหลายๆเด้อพี่น้องบ้าน AB เด้อเพราะว่า มืออื่นลูกบ่มีไรนะครับลูกบ่มีไรบ่มีไรบ้าน AB พี่น้องบ้าน AB ก็มาให้กำลังใจพ่อในเด้อมื้ออื่น มาหลายๆเด้อ
เด้อ <laughs> ปาน4,000แล้วอะเห็นพี่แอน
<laughs> 4,000มา
พี่บอยก็ย่องเนาะ
อะไรนะลูก
ไม่ใช่ละไอ้ก็ยังว่าเห็นบางทีนี่วันนะส่งมาใหม่กันนะ
ไปนะ
ให้หนูส่งของขวัญให้พี่บอยครับ
ส่งอะไรนะ
ส่งอะ
ส่งอะไรนะวันนั้นอ่ะ
มันเป็นคล้ายๆเสือดาวครับเสือดาวน้อยๆตัวเล็กๆอ่ะ ไอ้ก็ยังเบิ่งบ่ทันมาให้ส่งมาใหม่กันนะยอง
ระเบียบวาทะศิลป์คือมหาวิทยาลัยแห่งหมอลำค่ะยืนหนึ่งขอบคุณครับ
เขาเป็นที่หนึ่งในใจก็พอ
ที่พออะไรหลังละครเด้อเอาหลังละครเนาะเอาหลังละครเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเคิกเบิ่งละคร สวัสดีค่ะน้องแอนลูกเต้าสวัสดีนะครับ นี่สวัสดีครับพ่อเอน้องเต้าหมูครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาเอาพอดีพักเที่ยงพอดีพ่อก็ตัดผมแล้วพอดีก็เลยถ่า เลยถ่า ให้ลูกถ่าลูกขึ้นเขียงเด้อ
ว่าด่านอน
เมื่อคืนนี้ลูกบ่นอนครับซ้อมรำเบิดคืนโอ้คือสิม่วนหลายนะลูก <laughs> บ่แม่นว่าบ่ง่วงเลยพี่น้องเพิ่นนอนมาน้ำรถ ลำนอนตั้งแต่ออกสระบุรี ฮอดสาวัตถีมาฮอดบ้านตีสองกว่า ฮอดบ้านตีสองกว่าก็เลยคือสิแม่นนอนบ่หลับล่ะยามมื้อเช้าพอตื่นขึ้นมา พอได้ยินเสียงกุกกุกกักกักเอาสร้างคือที่เข้าบ้านแต่เว้นแท้แต่เช้าแท้ว่าบ่ได้แท้เพิ่นไปหิวเพิ่นไปเฮ็ดหยังกินแต่เช้าบ่เคยมีจักเทื่อ เลยถามว่าคือตื่นแต่เช้าแท้เพิ่นว่านอนบ่หลับก็เลยรู้แล้วว่านอนบ่ได้นอน เรียกว่าเพิ่นว่าเพิ่น ตั้งใจเพื่อพี่เพื่อน้องว่าสิซ้อมรำให้มันได้ว่าซั่น โอ้พ่อแต่ว่าพ่อบ่ได้ฟังดอก
ไม่ต้องเข้าไปฟังหรอกครับ
เดี๋ยวพ่อ
ไม่รู้ว่าหนู อัดลงยูทูบเองก็พอ
เดี๋ยวพ่อทะลุพุ่นละมืออื่นพุ่นละมันสิใส่ต้องบอกมือคีย์บอร์ดมือแคนต้องนำเสียงคุบเสียงลูกให้ได้ ขึ้นสูงก็ต้องสูงนะลูกขึ้นต่ำลงต่ำก็ต้องต่ำนะลูก ไป
จับไหมเออ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่น้องหมูเพิ่นกินได้เช้าแล้วครับ ก็เอิ้นต้องอหย่างเนาะ ส่งควายๆนี่ล่ะ อะไร อะไรแสดงว่าลูกรู้อยู่ใช่ไหม
แต่คุณพ่อพูดไม่ได้
เออแสดงว่าเพื่อนก็ว่าลูกบ่อยอยู่ใช่ไหม
ไม่
หรือลูกไปว่าคนอื่น
ไม่
เออ
แต่ผมรู้ว่าคุณพ่อสื่อสารถึงอะไร
อะไร ทรงหางวาหางควายเลยเมื่อกี้แล้วนะ
ไม่ใช่
ใช่
คุณพ่อ
ทรงหูติทรงหูทรงหูทรงหูควายสิ เต้ารอคิวต่อพี่นางเป็นบอกครับมื้อนี้ปิดร้านครับเฮ็ดแค่สามหัวนี่พอครับ สามหัวพอแล้ว เพราะว่าของน้องแอนนี่หลายขั้นตอนเลยครับ ออกงานซุมือถือสีถือตะเปซุมือครับ บ่มีเวลาฮอดดูแลผมเจ้าของ ตื่นขึ้นมานี่ซ้ำไม่กวาดครับ <laughs> สี่ไปไปไปมัน มื้อแลงไปไสก่อนลูก โอ้มื้อแลงสว่างสะกดครับผู้ใดอยู่ทางสะกดอย่าลืมไปกำลังใจลูกเด้อ
อย่าลืมมาหลอดไฟไว้นะครับ
ร้านหยังก่อนลูกมื้อแลง แกงเขียวหวาน
ทุกคน
มัน